สวัสดีค่ะ วันนี้จากสำนักงานคลังจังหวัดลำปางนะคะ วันนี้ค่ะเรามาพบผู้ประกอบการปี หกเจ็ด นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาในโครงการของเกษตรแปลงใหญ่ส้มเกลี้ยงที่อำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับเลขาของกลุ่มนะคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ชื่อพันทองเตชะพลีนะเจ้า เป็นเลขาของแปลงใหญ่ส้มเกลี้ยง ที่จริงๆแล้วแปลงใหญ่ส้มเกลี้ยงเนี่ยมันก็เริ่มมาหลายปีแล้วเนาะ จนหมดวาระของเกษตรแล้วก็คือสามปี เขาจะเริ่มมาแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก่อนหน้านั้นส้มเกลี้ยงในเพจเนี่ยเพจของแปลงใหญ่ส้มเกลี้ยงจะชื่อว่าส้มเกลี้ยงสวนตาส้วน เนื่องจากว่าตาส้วนเนี่ยเป็นคนริเริ่มบุกเบิกที่จะเอาส้มเกลี้ยงมาปลูกที่นี่ แล้วเขาก็สร้างเพจขึ้นว่าส้มเกลี้ยงสวนตาส้วน จากนั้นสำนักงานเกษตรอำเภอปัญหาความสำคัญว่าเรามีส้มเกลี้ยงจำนวนนัก งั้นก็เลยมีการรวมสมาชิกกันว่าเอามารวมกันจัดเป็นแปลงใหญ่ส้มเกลี้ยง ซึ่งพอพอมีการจัดแล้วมันก็ได้ผล แล้วพอเขาจะลงเพจไปกลายเป็นว่า จะใช้แปลงใหญ่มันมีนักแปลงใหญ่เขาว่าแปลงใหญ่แปลงใหญ่มีเกือบทั่วประเทศเขาก็เลยบอกว่าเขาใช้เพจของส้มเกลี้ยงสวนตาส้วนแล้วก็ใส่ข้อมูลของแปลงใหญ่ลงไป สมาชิกมีทั้งหมดตอนแรกเขามีทั้งหมดสามสิบห้าคน แต่พอเขาเริ่มได้สักเกินปี เจ้าบ้านเราเริ่มมองหาความสำคัญและมันได้ประโยชน์ก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีกห้าคนกลายเป็นว่าสมาชิกปัจจุบันมีจำนวนสมาชิกทั้งหมดอยู่สี่สิบรายสี่สิบคน
เข้าสู่ในสวนบริเวณสวนของตาส้วนแล้วนะคะ ซึ่งสังเกตบริเวณโดยรอบของสวนนะคะ ก็จะมีทั้งส้มโอ ส้มเกลี้ยงนะคะ แล้วก็มีกล้วย แล้วก็บางส่วนอาจก็จะมี แปลงผักกินได้นะคะ ก็จะมีพริกหรือว่าอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นผักบุ้งก็มีนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูว่าทั้งสวนของสวนตาส้วนเนี่ยค่ะ ทั้งบริเวณสวนเนี่ยทางกลุ่มเนี่ยได้ปลูกพืชชนิดใดไว้บ้างนะคะ
ในในสวนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเกือบทุกแปลงทุกทุกทุกสวนเนี่ยจะปลูกไม้เศรษฐกิจของเขาก็คือส้มเกลี้ยง แล้วรองลงมาก็คือมะนาว และจากนั้นก็จะมีส้มโอ คือคือส้มเกลี้ยงเนี่ยมันจะให้ผลผลิตช่วงกรกฎาคมสิงหากันยา แต่ว่ามะนาวเนี่ยจะให้ผลผลิตในช่วงเดือนกุมภามีนาเมษา แต่อย่างส้มโอเนี่ยก็จะไล่ๆกับกุมภามีนาเมษา มันจะทำให้เกษตรกรมีรายได้ และจากนั้นพอพอช่วงเนี้ยช่วงตั้งแต่พฤศจิกาธันวาก็จะเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวข้าวเนาะส่วนหนึ่งเก็บไว้เอาสำหรับไว้กินทั้งปีแถมส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้สำหรับขาย มันก็จะสร้างรายได้กับชุมชน
ก็จะเป็นบริเวณสวนส้มเกลี้ยงทั้งหมดนะคะ ซึ่งที่เรามานะวันนี้นะคะ ซึ่งส้มเกลี้ยงนะเขาได้เก็บผลผลิตไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวอ่าก็จะมีบางส่วนที่เราจะพาไปดูในจุดของแปรรูปของส้มเกลี้ยงนะคะ ซึ่งทางกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมีการแปรรูปเป็นผลผลิตหรือว่าสินค้าสำเร็จรูปประเภทอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามีไปดูวิธีการกระบวนการผลิตนะคะ ที่ในในส่วนของกลุ่มนะคะ เมื่อเมื่อเมื่อกี้นะคะ เราไปเดินเที่ยวชมสวนสวนอะไรนะแม่
สวนส้มเกลี้ยงสวนตาส้วนจ้ะ
สวนส้มเกลี้ยงตาส้วนนะคะ เราไปดูแหล่งปลูกนะคะ สถานที่ปลูกแล้วว่าส้มเกลี้ยงเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ปลูกวิธีการปลูกปลูกยังไง วิธีการดูแลรักษายังไง ทีนี้เรามาดูผลิตภัณฑ์ที่มันแปรรูปมาจากส้มเกลี้ยงแล้วนะคะ ว่าทางกลุ่มเนี่ยได้ผลิตภัณฑ์แปรรูปเนี่ยออกมาเป็นประเภทสินค้าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามามาถามแม่พันทองนะคะ เลขาของกลุ่มนะคะว่า ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยมีกี่ชนิดแล้วก็อะไรบ้างและมีตัวไหนบ้างที่เป็นที่นิยมสนใจของคนทั่วไปนะคะ อันนี้ก็เป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะที่
ที่เห็นอยู่
มีอยู่ในกลุ่มกลุ่มของเกษตรแปลงใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูชิมส้มเกลี้ยงเนื้อสดๆนะคะ ว่า
สดมาก
รสชาติมันจะ
สดเลย
อ่าพูดแล้วก็เปรี้ยวปากนะคะ รสชาติก็จะแบบเปรี้ยวจี๊ดขนาดไหนหอมหวานกลมกล่อมยังไงนะคะ เดี๋ยวเราต้องลองของจริงก่อนนะคะ อันนี้
เลยค่ะเด็ดมาเลย
อันนี้คือแบบ
กินเหมือนฝรั่งเลย
โอ้ อันนี้นะคะนี่ เนื้อมันจะฉ่ำๆสีเหลืองนวลแบบนี้นะคะ
เจ้าของเจ้าของก็ต้องชิมตัว
อืมบอกว่าพี่เป็นแกได้
แกะง่ายนะคะนี่นะ
จ้ะ อ่ะ
นี่แกะง่ายแกะง่ายมาก
แกะง่าย
เดี๋ยวหนูชิมก่อน
ๆอ่ะชิมก่อน ชิมเมื่อน้องเป็นเป็นหมูน้องเป็น
อืม รสชาติ ไม่หวานมากนะคะ ไม่ถึงกับเปรี้ยวมาก แบบกลมกล่อมนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมของของ signature เขาของส้มเกลี้ยงเองนะคะ อันนี้ค่ะ อืม อร่อยมากค่ะมาก อร่อยมาก นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปนะคะ ที่ทางกลุ่มเนี่ยเขาได้ผลิตขึ้นมานะคะ ซึ่งการแปรรูปเนี่ยก็จะมีหลายประเภทนะคะ อันนี้ก็แล้วก็จะมีรางวัลการันตีนะคะ ว่าทางกลุ่มเนี่ยได้รับรางวัลอ่าจากการ ปลูกส้มเกลี้ยงนะคะ จากการผลิตภัณฑ์เป็นสำเร็จรูปของส้มเกลี้ยงน่ะได้รับรางวัลอะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้แม่เขามาแนะนำผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเหล่านี้ก่อนนะคะ ว่าทางกลุ่มมีผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปสินค้าอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ อ่าคงต้องเท้าความสั้นๆนิดนึงว่าเมื่อก่อนนะก่อนหน้าตั้งแต่ปีหกสามเป็นต้นมาเนี่ยส้มเกลี้ยงเขาเคยเอาลูกเล็กๆกระทิ้งเนาะมีความรู้สึกว่าเออมันน่าเสียดายเพราะว่ามันหมูจะเอาไปเนี้ยยังไงลูกมันเล็กไปหรือมันลูกมันโตไปมันฟ้ามเนื้อมันฟ้ามมันหมูจะไปเนี้ยยังไงก็พอเรามีโอกาสไปขายของที่เมืองทองธานีโดยเฉพาะข้าวแต่แม่บุญทินเนี่ยก็มีโอกาสได้เห็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะก็เลยเริ่มเริ่มมาทำซึ่งต้องต้องบอกกันเลยว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีการเอาน้ำมันหอมระเหยจากผิวส้มเกลี้ยงเอามาทำเป็นโลชั่นซึ่งมันเป็น signature ของของกลุ่มนี้เลยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีแต่ว่ามันทำยากน้ำมันหอมระเหยเนี่ยจะกลั่นได้ก็เฉพาะในช่วงที่ส้มเกลี้ยงมันยังไม่แก่จัดมีน้ำมันหอมระเหยเยอะแล้วก็เอามากลั่นเอาไปทำเป็นน้ำมันหอมระเหยมันขายได้ดีแต่ว่าหลังจากนั้นมาเขาก็มีการแปรรูปซึ่งถ้าถามว่าในทั้งหมดเนี่ยแปรรูปอะไรอย่างเริ่มต้นก่อนเขาแปรรูปทำเป็นแยมแยมส้มเกลี้ยงค่ะเออตัวนี้ค่ะตัวนี้จะเป็นแยมส้มเกลี้ยงเนาะซึ่งซึ่งซึ่งเราเรียนรู้จากการศึกษานอกโรงเรียนแล้วเราก็มาปรับให้มันเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ของเรากับวัตถุดิบของเราก็ก็จำหน่ายได้ดีค่ะแต่ว่ามันจะทำได้ยากตรงที่ต้องใช้เนื้อส้มเกลี้ยงล้วนๆมันนะจากนั้นทำส้มเกลี้ยงแช่อิ่มอบแห้งตัวนี้เป็นส้มเกลี้ยงแช่อิ่มอบแห้งเราใช้ทุกส่วนของมันในการที่เอามาทำก็คือหั่นเป็นแว่นๆแล้วก็เอามาต้มเพื่อที่จะสกัดเอาความขมของผิวออกแล้วจากนั้นก็จะเอามาแช่อิ่มแล้วก็อบแห้งกับลมพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งก็ก็ถือว่าเป็น
อืม
เป็นอาอาหารขบเคี้ยวที่ดีต่อสุขภาพเพราะว่ามันจะมาทำลายเสียงเรามันจะเป็นมันเป็นกระเหมือนกระสมุนไพรเนาะ
อืม
ดังนั้นเราได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนให้มีการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของเราก็คือเอามาทำเป็นส้มเกลี้ยงแก้วสี่รสซึ่งซึ่งอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ล่าสุดที่เราทำกันแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีในช่วงนี้ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็มีน้ำสลัดค่ะ
ไอผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยแม่ก็คือมีแบบบรรจุถุงเนาะแล้วก็อันนี้เป็นแบบบรรจุกล่อง
ใช่ใช่ใช่
อันนี้หนูถามหน่อยถ้าเป็นกระปุกเนี่ยอ่าราคาขายประมาณกี่บาทเจ้า
อ่า อันนี้อยู่ประมาณเจ็ดสิบบาท
อืม
เพราะว่าประมาณสองร้อย สอง
อยสองร้อยกรัม
ค่ะ
สองร้อยกรัมจ้ะสองร้อยกรัมจ้ะ
ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะของคล้ายๆมะขามแก้วนะคะแต่ว่าวัตถุดิบเราจะใช้เป็นส้มเกลี้ยงแทนเนาะ
อ่ะ อ่าค่ะ ทั้งหมด
จ้ะ
ยกเว้นเม็ดของมันอันนี้อันนี้ไปที่ก็เราชิมได้
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้แล้วก็เป็นที่นิยมนะคะ
ต้องชิมดู
เป็นที่นิยม อ่าอันนี้ชิมได้แม่เป็นบอกว่าชิมได้
ชิมได้นะคะ ชิมได้ ชิมได้ชิมได้ อันนี้กดค่ะ
อ่า
อ่าชิมดูได้จ้ะ
เดี๋ยวหนูจะลองชิมดู
รู้ละคันนี้ เหนียวเหนียวหนึบหนึบ
อืม เนื้อมันเนี่ยมันจะเป็นแบบลักษณะแบบเหนียวเหนียวหนึบๆนะคะ แล้วก็
มีรสชาติ
มันจะมีความหอมแล้วก็มีรสชาติแบบเป็น signature ของส้มเกลี้ยงเองอะค่ะ
อ่า
คือแบบ คือมันมันกินแล้วคิดว่ามันไม่เบื่อแล้วรสชาติมันจะออกคล้ายๆเหมือนกับบ๊วยนิดนึงนะคะ แต่ไม่ถึงกับกลิ่นบ๊วยนะคะ มันจะเป็นรสชาติเฉพาะของส้มเกลี้ยง อันเนี้ย แน่นหนึบเหนียว อันนี้อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย
ผสมกับพริกขี้หนูในสวนด้วยนะคะพริกขี้หนูสวน
อืมถึงว่าว่าหนู อ่า มันจะมีรสแบบเผ็ดนิดๆอ่าเผ็ดนิดๆซึ่ง
พริก เห็ดนิดนึง
อ่า เหมาะกับคนที่แบบชอบทานแบบเปรี้ยวนิดๆเผ็ดนิดหน่อย แล้วก็แบบมีกลิ่นหอมของของส้มเกลี้ยงนะคะ ซึ่งรสชาตินี่หวานพอดีนะคะ ไม่หวานมาก แล้วก็ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับเปรี้ยวนะคะ แต่ก็มีเปรี้ยวผสมนิดนึงนะคะ อันนี้ อันนี้แนะนำนะคะ
ธรรมชาติของมันเลยธรรมชาติของส้ม
อืม อร่อยค่ะ ขออีกลูกนึงนะคะ
<laughs> พี่น้ำหนึ่งจะอยากละอยากลองชิมละ
แต่ลองชิม
<laughs> ตัวตัวสุดท้ายตัวหนึ่งก็คือไซรัปน้ำส้มเกลี้ยงอันนี้เป็นน้ำส้มเกลี้ยงทั้งหมดแต่เอามาเคี่ยวกวนจนกระทั่งเหนียวหนึบ
ค่ะ
เหมาะที่จะเอาไปราดกับขนมปังเหมาะที่จะไปราดกับแครกเกอร์หรือไม่ก็น้ำสลัดสลัดผักราดสลัดผัก
กาแฟดำ
กาแฟดำหรือไม่ก็ น้ำโซดาผสมกับน้ำโซดา
เอาเอาแต่น้ำผึ้งได้เลย
อันนี้ขวดขวดเนี้ยราคาประมาณกี่บาทคะแม่
ขวดนี้สองอันนี้อันนี้สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อันนี้ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
เอาอันนี้ถือว่าราคาถูกมากนะคะ ถ้าเราเทียบกับราคาของผลไม้ของเมืองนอกนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นคือเป็นแบบการกลั่นจากเนื้อส้มเกลี้ยง
ล้วนๆ
ล้วนๆเลยนะคะ อันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ล้วนๆใช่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 
ใช้แทนเป็นน้ำตาลนะคะ บางทีบางคนก็อาจจะใช้แทนเป็นน้ำผึ้งเนาะเวลากินกาแฟดำหรือว่ากินนมหรือโอวัลตินนะคะ
ได้ ค่ะ
สามารถใช้แทนกันได้ แล้วพบกันใหม่กับโครงการ ซี เอฟ โอ พบผู้ประกอบการโดยสำนักงานคลังจังหวัดลำปางในเดือนถัดไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ